หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ทราบว่าวันนี้พี่โจ๊กมาทำอะไรครับ
ก็วันนี้ก็มาถ่ายงานครับถ่ายเกม Yulgang นี่แหละฮะ โอ้ยถ้าซูมขนาดนี้ไม่สิงตัวผมไปเลยครับคุณโอ้ยตายเถอะยัง อันนี้อันนี้ ก็มาถ่ายงานเนี่ยฮะผมก็เจอทีมงานแปลกๆนี่แหละฮะดูมันอยากจะจัดไฟเมื่อไหร่ก็จัด นั่น เอา อันนี้ก็ยกโอ้ยตายแล้วนี่มีร่มขนาดนี้มันเป็นร่มหรือว่าไปกองน้ำกินกันแน่เนี่ยฮะ ยี่สิบมิถุนาอะไรนะยี่สิบมิถุนายนนี้โอเค จริงๆแล้วชื่อกูต้องเรียกว่าโจ๊ก และคนที่เรียกกูว่าโจ๊ก ก็มีอยู่คนเดียวคือ Daddy แต่เขากลับไป The United States of America กับพวก Dictionary แล้ว
ตอนนี้พี่โจ๊กเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ไหนครับแล้วก็อาชีพอะไรฮะ
ผมเล่นเป็นหมอธรรมะครับชื่อแม่นางโดนขอบคุณครับชื่อแม่นางโดนครับน่าโดนนะ
แล้วตอนนี้เล่นเป็นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
อ๋อเป็นเป็นผู้หญิงครับแล้วก็ เป็นผู้หญิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอก ฮิเดโกะ คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว คินาไตก็คานาเดโยคานาเดโยคาเนวะระ ทำอะไรกูเนี่ยพูดอะไรวะ My name is Bon Game Bon Is coming soon. ภาษาอังกฤษ นี่ผมโคตรเก่งเลยนะคุยกับฝรั่งแม่งโดนต่อยมาที ฝรั่งบอกพูดที่อะไรของมึงวะ
เอ่อพี่โจ๊กรู้จักตัวละครใหม่ชื่อฮันกวางไหมครับ
ครับรู้จักสิครับอ่าแต่งอกแงกรู้จักสิครับเป็นพระเอกเท่กวนๆเหมือนผมเนี่ยนะกวนๆอ่าอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพี่โทษโทษโทษ
นี่จะเอาล่มมาคุมหัวผมคุณคิดว่าผมเป็นกับข้าวเหรอครับไม่ใช่ฝาชีนะ เล่นแน่นอนผมเล่นแน่นอนตัวนี้ฮันกวาง สนุกดีครับน่ารัก หล่อเท่ smart smart ผมเนี่ยดูดิ ดีดีมากดีมากมือเย็นนะเนี่ยไปเยี่ยวมาป่ะเนี่ย โอ้ยตายเลย เยี่ยวมาหรือเปล่าเย็นเหลือเกิน